ดีค่ะ Weekly Report ประจำสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามของงานเลยค่ะนะคะว่ามีอะไรบ้างกระเป๋าเดินทางนะคะส่งซ่อมก็คือไปรับได้เลยเสร็จแล้วนะคะวันจันทร์แล้วก็เรื่องกล้องวงจรปิดนัดช่างก็คือวันเสาร์นี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งพี่จิตกิจก็จะรอ standby เลยนะคะกับช่างเพราะว่าวันอาทิตย์ช่างเข้าไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นวันหยุดช่างก็คือเป็นวันเสาร์อันนี้คือโอเคแล้วก็นัดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ support งานคาสิโนเรื่องปรับปรุงเรื่องบัญชีตอนนี้ก็ดีขึ้นรู้สึกว่าการโอนการอะไรง่ายขึ้นลดความผิดพลาดอะไรเงี้ยแต่ก็ก็จะพยายาม เรื่องการบัญชีการโอนนี่ก็ดีขึ้นแต่ว่าก็จะมาเน้นการก่อนโอนอะไรเงี้ยยอดที่ใส่เข้าไปหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะ เรื่องเรื่องเรื่องการโอนนี่คือการงานงานที่ พลาดพลาดไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เรื่องจองตั๋วฮ่องกงนะคะ จองตั๋วฮ่องกงนี่ก็คือ เรียบร้อยแล้ว โรงแรมเรียบร้อยแล้ว ลำดับงานต่อไปสำหรับทริปฮ่องกงที่จะไปวันที่ยี่สิบแปดมกราคมกับหนึ่งกุมภาพันธ์นี่ก็คือต่อไปก็คืองาน เรื่อง ดูโปรโมชั่นมือถือซึ่งจะดูว่าพี่ก๊อฟบินไปถึงตรง ที่ฮ่องกงกี่โมงอะไรไงก็จะมาดูโปรโมชั่นซึ่งให้ให้การใช้งาน คุ้มค่าที่สุดนะคะแล้วก็ก็จะเป็นวันที่ออกจากฮ่องกงตอนช่วงเวลาไหนก็จะ คัดคัดตัวอินเทอร์เน็ตนะคะตรงนี้แล้วก็จะมีเรื่องตั๋วพวก เอ อี พวกอะไรต่างๆซึ่งต้อง จองที่ฮ่องกงตัวฮ่องกงแฟนคลับนะคะก็ต้องมาดูกับพี่ก๊อฟว่าจะไปเครื่องเล่นวันไหนต้องมา plan ว่าพี่ก๊อฟต้องเที่ยวตรงไหนด้วยต้องไปอะไรยังไงวันไหนแล้วเราก็จะมาซื้อตัวพวกตั๋วพวก เอ อี อะไรเพิ่มเติมนะคะก่อนไปแล้วสเก็ตเรื่องสเก็ตที่ส่งซ่อมไปเนี่ยเดี๋ยวช่างนัดเวลาประมาณสองอาทิตย์นะคะซึ่งซึ่งเราก็ส่งไปพร้อมๆกับกระเป๋าแต่กระเป๋าเนี่ยได้ได้ก่อนแล้วรองเท้าก็น่าจะรออะไรหรือว่ารออะไรจากข้างนอกอันนี้เดี๋ยวต้องตามงานสเก็ตอีกอีกรอบหนึ่งค่ะสำหรับ week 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 นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ